ฝึกใจให้สุขโดยการแผ่เมตตา ความสุขอยู่ตรงไหน หลายคนเดินทางไกลเพื่อแสวงหาความสุข บางคนพยายามไขว่คว้าจากความสำเร็จ ชื่อเสียงหรือทรัพย์สิน แต่พอถึงจุดหนึ่งก็อาจพบว่า ต่อให้มีทุกอย่าง ถ้าใจยังไม่สงบ ยังไม่อ่อนโยน ความสุขก็ยังดูเหมือนอยู่ห่างไกลเหลือเกิน ในทางกลับกัน บางคนไม่ได้มีอะไรโดดเด่นในสายตาโลก แต่กลับมีใจที่สงบ เย็นและเมตตา คนแบบนี้มักจะมีแววตาที่อ่อนโยน มีรอยยิ้มที่เบิกบาน และมีชีวิตที่เบาสบาย คำถามคือ เขาฝึกใจอย่างไร คำตอบที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้งก็คือ เขาแผ่เมตตา แผ่เมตตาคืออะไร การแผ่เมตตาคือการตั้งเจตนาแน่วแน่ที่จะส่งความปรารถนาดีไปยังตัวเราเองและผู้อื่น ไม่ว่าจะรู้จักหรือไม่รู้จัก ไม่ว่าจะเป็นมิตรหรือศัตรู ขอให้ทุกคนมีความสุข ปลอดภัย เป็นอิสระจากทุกข์ ไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือการฝึกจิตให้เปลี่ยนไปด้วยความรัก ความเข้าใจ และความให้อภัย เป็นการเปลี่ยนพลังลบในใจให้กลายเป็นพลังบวก เหมือนเทียนเล่มเล็กที่จุดไฟขึ้นมาในใจเรา และส่องแสงออกไปยังโลกกว้าง ทำไมการแผ่เมตตาจึงทำให้ใจสุข คนจำนวนไม่น้อยเข้าใจว่าความสุขมาจากสิ่งที่อยู่ภายนอก เช่น ความรักจากคนอื่น การได้สิ่งที่ต้องการ หรือความสำเร็จในชีวิต แต่ในความเป็นจริง ความสุขที่ยั่งยืนมักเกิดจากสภาพของจิตใจที่เบาสบาย อ่อนโยน และเป็นมิตรกับโลกใบนี้ หนึ่งในวิธีฝึกใจให้มีความสุขอย่างแท้จริง คือการแผ่เมตตา แม้จะดูเป็นเรื่องธรรมดา แต่มีพลังลึกซึ้งอย่างมหาศาล เพราะเมตตาเปลี่ยนพื้นฐานทางใจให้กลายเป็นแหล่งพลังบวกที่มั่นคง เรามาดูอย่างลึกซึ้งกันว่า ทำไมการแผ่เมตตาจึงทำให้ใจเรานั้นมีความสุขได้จริง ข้อแรก เพราะเมตตาคือพลังตรงข้ามกับความโกรธ ความโกรธ ความเกลียด ความอาฆาตพยาบาท เป็นพลังงานลบที่หนักหน่วงและกัดกินใจ เราอาจรู้สึกว่าโกรธเพื่อปกป้องตัวเอง แต่จริงๆแล้ว ความโกรธทำร้ายใจเราเองก่อนเสมอ ไม่ว่าจะโกรธคนอื่นหรือโกรธตัวเอง จิตใจกระวนกระวายไม่เป็นสุข แต่เมื่อเราเริ่มแผ่เมตตา แม้ในตอนแรกจะฝืนใจบ้าง แต่จิตจะค่อยๆอ่อนโยนลง ราวกับน้ำเย็นที่รดลงบนไฟที่กำลังลุก พอเมตตาเกิดขึ้น ความแข็งกระด้างในใจจะค่อยๆสลาย เราจะรู้สึกเบาลงอย่างน่าประหลาดใจ เหมือนแบกของหนักไว้นานๆ แล้วจู่ๆก็ปล่อยวางได้ เมตตาไม่ใช่การปฏิเสธความรู้สึกโกรธ แต่เป็นการเปิดพื้นที่ใหม่ให้ใจได้เลือก เลือกที่จะไม่เผาไหม้ตัวเองอีกต่อไป เรื่องเล่า ลุงช่างไม้กับคนข้างบ้าน ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีช่างไม้แก่คนหนึ่งชื่อลุงสาย ลุงสายเป็นคนขยัน สุภาพ แต่มีนิสัยดื้อเงียบและถือศักดิ์ศรี บ้านของลุงอยู่ติดกับลุงเคียง ชายวัยใกล้เคียงกันที่มักจะเสียงดังและใจร้อน วันหนึ่ง ลุงสายตัดไม้จากสวนเพื่อทำรั้วเล็กๆข้างบ้าน แต่พอเขาออกไปข้างนอกกลับมา พบว่ากิ่งไม้ที่ตัดไว้หายไป เขาเห็นลุงเคียงกำลังใช้ไม้เหล่านั้นก่อไฟอยู่ ลุงสายโมโหมาก ใจร้อนวูบขึ้นมาทันที แต่เพราะไม่ใช่คนชอบทะเลาะ เขาจึงเดินเข้าบ้านเงียบๆ แต่ในใจนั้นร้อนรุ่ม คืนนั้นเขานอนไม่หลับเลย สะสมความโกรธไว้ในใจ จนเริ่มพูดกับตัวเองว่า นี่มันขโมยชัดๆ อยู่ใกล้กันแบบนี้ไม่น่าไว้ใจเลย วันต่อมาลุงสายเดินผ่านบ้านลุงเคียงโดยไม่มองหน้า ทั้งที่เมื่อก่อนก็ยังเคยยิ้มให้กัน หลายวันผ่านไป ใจลุงสายก็ยิ่งหนัก แม้ไม่ได้พูดอะไร แต่ความโกรธก็กัดกินความสงบภายในทีละนิด กระทั่งเช้าวันหนึ่ง ขณะที่ลุงสายนั่งดูพระอาทิตย์ขึ้น เขาเห็นเด็กในหมู่บ้านเดินผ่าน แล้วหยุดยกมือไหว้ พร้อมพูดว่า ลุงสายใจดีจัง หนูชอบที่ลุงเคยสอนให้หนูทำกล่องไม้ ประโยคธรรมดานั้นเหมือนกระทบใจเขาอย่างแรง เขานิ่งไปพักหนึ่งแล้วหันกลับมาคิดกับตัวเองว่า เพราะไม้ไม่กี่ท่อน เขาถึงกับเสียความสงบไปหลายวัน มันคุ้มแล้วหรือ วันนั้นเองลุงสายจึงนั่งจิตแผ่เมตตาเบาๆ ขอให้ลุงเคียงมีความสุข ขอให้เขารู้ตัวเอง ขอให้เขาใจสงบ ลุงสายทำแบบนี้ทุกเช้า แม้บางครั้งใจก็ยังตึง แต่เขาก็เริ่มสังเกตว่าทุกครั้งที่แผ่เมตตา ใจเขาก็เหมือนจะเบาลง จนวันหนึ่ง เขาเดินไปหาลุงเคียง และบอกด้วยน้ำเสียงปกติว่า วันก่อนลุงใช้ไม้จากสวนลุงเหรอ ถ้าต้องการใช้ บอกกันก่อนนะ จะได้แบ่งให้ ลุงเคียงตกใจ ยอมรับเสียงอ่อยว่าเข้าใจผิดคิดว่าเป็นไม้เก่า แล้วขอโทษด้วยความรู้สึกผิดจริงๆ ทั้งสองคนมองหน้ากันแล้วก็หัวเราะออกมาพร้อมกันอย่างเบาใจ จากวันนั้นพื้นที่ในใจของลุงสายก็กลับมาเบาสบายอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะปัญหาถูกแก้ แต่เพราะใจเขาไม่ถือโกรธอีกต่อไป ข้อคิดจากเรื่องนี้ ความโกรธอาจดูเหมือนปกป้องเรา แต่แท้จริงแล้วมันแค่เผาใจเราให้ร้อนรุ่มโดยไม่รู้ตัว เมตตาอาจไม่เปลี่ยนสถานการณ์ทันที แต่จะเปลี่ยนวิธีที่เรามองเห็นและเลือกจะตอบสนองต่อสิ่งนั้น บางครั้งแค่แผ่เมตตาเล็กๆในใจก็เหมือนเปิดหน้าต่างให้ลมเย็นพัดเข้ามา ในใจที่เคยร้อนและแน่นก็จะกลับสงบลงอย่างน่าอัศจรรย์ ข้อที่2 เพราะใจที่ให้ย่อมได้รับก่อนเสมอ คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าการให้คือการเสียสละให้กับคนอื่น แต่แท้จริงแล้วการแผ่เมตตาคือการให้พลังบวกที่เริ่มต้นจากภายในตัวเราเอง ลองสังเกตดูให้ดีก่อนนะคะว่า เมื่อเรารู้สึกเมตตา เราจะรู้สึกดีกับตนเองโดยไม่ต้องมีอะไรตอบแทน ใจของเราจะรู้สึกอ่อนโยน เบาสบาย อบอุ่นขึ้นมาโดยอัตโนมัติ เหมือนจิตใจได้เปล่งแสงบางอย่างออกมา แล้วแสงนั้นก็จะตกกระทบย้อนกลับเข้ามาในใจของเราเอง พูดง่ายๆก็คือ เมื่อเราส่งความรักออกไป เราก็จะได้รับความสุขกลับมาก่อนใคร เรื่องเล่า แม่ค้ากับชายชรา ที่ตลาดเช้าแห่งหนึ่ง มีแม่ค้าขายข้าวเหนียวหมูปิ้งชื่อป้าละไม เธอไม่ได้รวย มีเงินมากมาย แต่เป็นคนใจดียิ้มแย้มและพูดจานุ่มนวล ทุกเช้าจะมีลูกค้าประจำมาซื้อ เพราะเขาว่าร้านป้าละไมอร่อย เพราะคนขายใจดี เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ป้าละไมกำลังเตรียมของ มีชายชรารูปร่างซูบผอม เดินเข้ามาช้าๆ พร้อมถือกระเป๋าผ้าใบเก่าๆใบหนึ่ง เขาไม่พูดอะไรมาก แค่ยืนมองหมูปิ้งบนเตาถ่าน แล้วหยิบเหรียญออกมา5 บาท แล้วถามเบาๆว่า พอจะซื้ออะไรได้ไหมครับ ป้าละไมมองหน้าเขาแล้วตอบด้วยรอยยิ้มว่า เอาแบบนี้นะลุง เดี๋ยวป้าทำให้ชุดหนึ่ง มีข้าวเหนียวกับหมูปิ้ง พอกิน พออิ่มพอดี ชายชราเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยเบาๆว่า ขอบคุณครับ พร้อมน้ำตาที่เอ่อขึ้นมาเล็กน้อย หลังจากนั้นทุกเช้า ชายชราจะแวะมาซื้อของเล็กๆน้อยๆ พร้อมรอยยิ้ม และบางวันก็ช่วยป้าละไมหยิบของ ช่วยเก็บเตา ป้าละไมไม่ได้รอให้เขาจ่ายมากขึ้น หรือแสดงความรู้สึกตอบแทน แต่เธอแค่ให้ด้วยใจโดยไม่หวังอะไรกลับ วันหนึ่ง ลูกค้าขาประจำคนหนึ่งที่เฝ้ามองเรื่องนี้มานาน ถามป้าละไมขึ้นมาว่า ป้า ให้เขาทุกวันไม่รู้สึกเหนื่อยใจหรอ ป้าละไมยิ้มแล้วตอบว่า ไม่รู้สิลูก แต่ทุกครั้งที่ได้ให้ เหมือนหัวใจป้ามันอบอุ่นขึ้นมายังไงไม่รู้ ป้าไม่ได้แค่ช่วยเขา ป้ารู้สึกว่าใจตัวเองก็ดีขึ้นทุกเช้าเลย ข้อคิดจากเรื่องนี้ การให้ไม่จำเป็นต้องใหญ่โตหรือใช้เงินมากมาย แต่เมื่อเราทำด้วยใจเมตตา ใจเราเองก็จะได้รับพลังความสุขกลับมาก่อนใคร แม้จะไม่มีใครขอบคุณ ไม่มีรางวัล แต่ใจที่ให้อย่างเต็มใจ เราก็จะรู้สึกเบา สงบ และเปล่งแสงบางอย่างที่ทำให้เราอยากเป็นคนแบบนั้นอีกเรื่อยๆ เพราะที่สุดแล้ว การให้ที่แท้จริงคือการเยียวยาใจเราเองก่อน ก่อนที่มันจะไปถึงคนอื่นด้วยซ้ำ ข้อ 3 เพราะเมตตาคือสะพานของการให้อภัย คนเราทุกคนย่อมเคยเจ็บ เคยถูกทำร้ายหรือผิดหวังจากคนอื่น บางครั้งบาดแผลนั้นฝังลึกจนกลายเป็นความขมขื่นเรื้อรังในใจ แต่สิ่งที่เราควรถามตัวเองก็คือ เราจะแบกสิ่งนั้นไปตลอดชีวิตหรือไม่ หรือเราจะหาทางเยียวยาปล่อยวางแล้วก้าวต่อไป การแผ่เมตตาคือการส่งความปรารถนาดี แม้กับคนที่เคยทำให้เราเสียใจ ไม่ใช่เพื่อให้เขาเปลี่ยนแปลง แต่เพื่อที่เราจะเป็นอิสระจากโซ่ตรวนในใจของเราเองต่างหาก เมื่อเราพูดในใจว่า ขอให้เขามีความสุข ขอให้เขาพ้นจากความทุกข์ ขอให้เขาเข้าใจในตนเอง เราไม่ได้ทำเพื่อเขาโดยตรง แต่เรากำลังสื่อสารกับใจของตัวเองว่า ฉันเลือกที่จะไม่ยึดติดกับความเจ็บปวดนั้นอีกแล้ว เมตตาเป็นเหมือนสะพานที่พาใจเราข้ามผ่านความเกลียดชัง สู่พื้นที่ของความเข้าใจ และการให้อภัยอย่างแท้จริง เรื่องเล่าดอกไม้ที่หน้าบ้าน มีหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งที่ชื่อพี่เดือน เธออาศัยอยู่ในชุมชนเล็กๆกับสามีและลูก บ้านของพี่เดือนอยู่ติดกับพี่วิ หญิงวัยใกล้เคียงกัน ที่ทั้งพูดจาขวางหูและชอบบ่นเสียงดังใส่เพื่อนบ้านอยู่เสมอ หลายปีมาแล้ว พี่เดือนเคยมีปัญหากับพี่วิอย่างแรง เริ่มจากเรื่องเล็กๆอย่างการจอดรถบังหน้าบ้าน ไปจนถึงการด่าทอด้วยถ้อยคำที่แรงจนพี่เดือนต้องเสียน้ำตา เธอไม่โต้ตอบแต่เก็บความเจ็บนั้นไว้ในใจ หลายปีผ่านไป ทั้งสองแทบไม่มองหน้ากันเลย ทุกครั้งที่พี่เดือนเห็นหน้าพี่วิ ใจจะหนักแน่น เครียด และรู้สึกขมขื่นในอก วันหนึ่ง หลังกลับจากฟังธรรมที่วัดใกล้บ้าน พระท่านพูดว่า การให้อภัยไม่ใช่เพราะเขาคู่ควรกับการให้อภัย แต่เพราะใจเราควรได้พักเสียที ประโยคนั้นเหมือนสะกิดใจพี่เดือนอย่างแรง เธอกลับมาคิดว่า ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานี้ คนที่เสียสุขภาพจิตมากที่สุดก็คือตัวเธอนั่นเอง คืนนั้น เธอเองก็เริ่มแผ่เมตตาในใจเป็นครั้งแรก ขอให้พี่วิมีความสุข ขอให้เธอหายโกรธ หายเกลียด ขอให้เธอเข้าใจตนเอง ตอนแรกก็เหมือนฝืนๆ แต่พี่เดือนทำต่อทุกวัน วันละไม่กี่นาที ผ่านไปไม่นาน เธอสังเกตว่าทุกครั้งที่เห็นพี่วิ ใจเธอไม่สะดุ้งอีกแล้ว ความเจ็บ ความอึดอัด มันเหมือนค่อยๆละลายลงอย่างน่าประหลาด จนกระทั่งวันหนึ่ง พี่เดือนเดินผ่านหน้าบ้านพี่วิ แล้วเห็นกระถางดอกไม้ล้มลงกับพื้น เธอตัดสินใจเดินเข้าไปเก็บให้โดยไม่ลังเล พี่วิเดินออกมาเห็น แทนที่จะโวยวาย กลับเงียบแล้วพูดเบาๆว่า ขอบคุณนะ นึกว่าจะไม่มีใครช่วยแล้ว วันนั้นทั้งคู่ยิ้มให้กันครั้งแรกในรอบหลายปี ข้อคิดจากเรื่องนี้ แผ่เมตตาไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนคนอื่น แต่เพื่อเปิดพื้นที่ว่างในใจตนเอง ให้ความให้อภัยได้เข้ามา บางคนอาจไม่เคยขอโทษ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องรอคำนั้น เพื่อจะปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บ เมตตาเหมือนสะพานที่เราสร้างเอง เพื่อข้ามจากอดีตที่บาดเจ็บ ไปสู่ปัจจุบันที่ใจสงบและเป็นอิสระ การให้อภัยไม่ใช่การลืม แต่เป็นการเลือกไม่แบกความเกลียดอีกต่อไป แผ่เมตตาไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือการเยียวยาใจที่ลึกซึ้ง การแผ่เมตตาไม่ใช่แค่ภาวนา หรือท่องคำซ้ำๆ แต่คือการฝึกจิตให้เลือกความรักมากกว่าความเกลียด เลือกความเข้าใจมากกว่าความโกรธ และเลือกปล่อยวางมากกว่าการจมอยู่กับอดีต เมื่อเราฝึกบ่อยๆ จิตใจจะเปลี่ยนไปโดยที่เราไม่รู้ตัว จากคนที่เคยแข็งกระด้างก็จะกลายเป็นคนที่เข้าใจโลกมากขึ้น จากคนที่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวก็จะรู้สึกอบอุ่นจากภายใน และจากคนที่เคยเผชิญโลกด้วยความระแวง ก็จะสามารถเผชิญใจที่อ่อนโยนและมั่นคง เพราะที่สุดแล้ว เมตตาไม่ได้เปลี่ยนคนอื่นก่อน แต่มันเปลี่ยนใจเราให้เป็นสุขก่อนเสมอ เราได้พูดถึงประโยชน์ของการแผ่เมตตาไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการช่วยให้จิตใจสงบ ลดความเครียด คลายความโกรธ และยังเป็นเครื่องมือในการฝึกสมาธิได้อย่างอ่อนโยน การแผ่เมตตาเป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถทำได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นเวลาเช้า ก่อนนอน หรือในช่วงเวลาที่เรากำลังวุ่นวาย เพียงแค่เปิดใจและตั้งเจตนาให้บริสุทธิ์แค่นั้น และในตอนนี้ ขอเชิญทุกท่านมาร่วมฝึกการแผ่เมตตาไปด้วยกัน เพื่อให้ใจเรานั้นได้อ่อนโยนขึ้น เบาสบายขึ้น และพร้อมเปิดรับความสุขจากภายในอย่างแท้จริง คำกล่าวนำก่อนแผ่เมตตา ก่อนที่เราจะเริ่มท่องบทแผ่เมตตา ขอเชิญทุกคนหยุดนิ่งสักครู่ เพื่อระลึกถึงสิ่งสำคัญบางอย่างในใจ เพราะการแผ่เมตตาไม่ใช่เพียงคำพูดที่ท่องตาม แต่เป็นการฝึกจิตใจให้อ่อนโยนมีสติ และสงบเย็นจากภายใน การแผ่เมตตาช่วยให้ใจเรานั้นค่อยๆคลายจากความโกรธ ความเครียดและความฟุ้งซ่าน เป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งที่ทำได้ง่าย จะทำเมื่อใดก็ได้ ตอนเช้า ก่อนนอน หรือแม้แต่ในเวลาที่ใจเรากำลังสับสน ไม่สบายใจ หรือรู้สึกโกรธใครสักคน บทแผ่เมตตาที่จะกล่าวต่อไปนี้ จะมีบทแผ่เมตตาให้ตนเอง บทแผ่เมตตาให้ผู้อื่นหรือเจ้ากรรมนายเวร บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ก่อนแผ่เมตตาให้เรานั่งให้สบาย หลับตาเบาๆ หายใจเข้าออกลึกๆ ช้าๆ สัก3 ครั้ง แล้วค่อยๆระลึกถึงความรู้สึกเมตตาในใจ เหมือนเราอยากให้ทุกคนมีความสุข แม้แต่คนที่เราขัดแย้งด้วยก็ตาม เมื่อลมหายใจนิ่งลง ใจเริ่มอ่อนโยน เราจึงเริ่มแผ่เมตตาด้วยคำกล่าวดังนี้ บทแผ่เมตตาให้ตนเอง อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อาหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อาหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อาหังอัพยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอันตรายทั้งปวง สุขีอัตนังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเทอญ บทแผ่เมตตาให้ผู้อื่น หรือเจ้ากรรมนายเวร สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ นิทุกขา อเวรา อพยาปชา อนีคา สุขีอัตนังปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงถึงความสุข ปราศจากความทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความคับแค้นใจ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเทอญ บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตนังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ เมื่อเราได้แผ่เมตตาแล้ว จิตใจย่อมสัมผัสถึงความสงบ ความเบา และความอบอุ่นจากภายใน ขอให้การแผ่เมตตาครั้งนี้ เป็นพลังบวกเล็กๆ ที่ค่อยๆขยายออกไป แตะใจของเรา แตะใจคนรอบข้าง และแตะใจโลกใบนี้ จงจำไว้ว่า ไม่ว่าเราจะเผชิญเรื่องราวใดๆ เรายังมีเมตตาในใจให้กลับมาเติมพลังตัวเองเสมอ หมั่นแผ่เมตตาบ่อยๆ แม้วันละไม่กี่นาที ก็สามารถเปลี่ยนทั้งใจและทั้งชีวิตของเราได้ ขอความสงบเย็นจงเกิดแก่ใจของท่าน และขอเมตตานี้ส่งถึงทุกชีวิตที่ยังมีลมหายใจ